โอ้ยเสร็จแล้วยังเนี่ยรถแก๊ปเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ยไปงานนี่ไม่อยากขับรถไปเร็วแต่งหน้าทำผมสวย <laughs> ไปงานวันนี้ธีมสีขาวธีมสีขาวใส่ชุดอะไรล่ะก็สีขาวสิแต่งหน้าก็ต้องสีขาวโอ้ จะได้เข้ากัน ไม่เข้าเทรนเลยพวกเธอเนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ยเคยเจอมาบ่อยมากให้กูแต่งหน้าให้อย่างนี้จริงๆค่ะใส่ชุดขาวทำไมไม่ทาตาสีขาวล่ะคะ พอแต่งออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ดูได้ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะธีมชุดสีขาวจะต้องแต่งหน้ายังไง <laughs> อย่างเงี้ยไม่รอดป่วยอะไรอ่ะ
อ่ะ รับไป
แล้ว
กินซิ ดีใจจังได้ทำบุญให้อาหารลิง
<laughs> ไม่ได้อยู่ลพบุรี ไปดูเลยค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าคนที่ผิวค่อนข้างคล้ำเนี่ยจะชอบใส่สีขาวแต่เวลาใส่สีขาวแล้วทำไมหน้าดำกว่าเดิมเวลาถ่ายรูปนะคะมันดูสะอาดค่ะใช่มันจริงๆอ่ะมันดูสะอาดมากแต่ว่าก่อนอื่นเราติดสติ๊กเกอร์ตาสองชั้นแล้วเรามาบอกเหตุผลกันนะคะว่าเราจะต้องแต่งหน้าในลุคโทนอย่างไรเพื่อที่ว่าให้หน้าเราเนี่ยไม่มืดไปกว่าเดิมนะคะเพราะยิ่งขาวเท่าไหร่ยิ่งมืดค่ะติดสกอตเทปไปเลยค่ะ1แพ็ค300 บาทเพราะอะไรคะสีขาวเนี่ยการทาตาสีขาวๆทำให้ตาเราบวมมากกว่าเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยตาเราก็จะหยีแล้วก็จะตี่มากยิ่งขึ้นค่ะด้วยการลงรองพื้นที่สว่างมากเกินไปมันก็จะยิ่งทำให้หน้าเราดูเทาแล้วก็เมารองพื้นมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้น undertone ในการรองพื้นก็คือต้องเป็นสีแบบว่าโทนเหลืองแล้วก็ไม่ให้ขาวและวอกมากจนเกินงามนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขาวแล้วก็วอกจนเกินงามเนี่ยสรุปคือยังไงคะ พังพินาศค่ะทุกคนขาบางทีเนี่ยชุดขาวแล้วใส่แล้วมันดำแล้วยิ่งทารองพื้นขาวทำให้เราตัวยิ่งดำนะคะดังนั้นเนี่ยลงรองพื้นเนี่ยให้เลือกโทนสีนะคะนิดนึงนิดนึงอย่ามั่นใจค่ะอย่ามั่นใจว่าสวยนะคะยิ่งขาวหมายความว่ายิ่งสวยเหรอไม่ใช่ค่ะยิ่งขาวยิ่งพังค่ะอ่ะพักก้อนอ่ะเราลงรองพื้นเป็นสีเนื้อนะคะปกติตามเรื่องตามราวเลยนะคะกดไปค่ะด้วยพับของจานฟุกนะคะ1ชิ้น150 บาทค่ะและการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะบอกไว้เลยค่ะอี MadamPam ค่ะเคยโดนมาก่อนนะคะสำหรับการแต่งหน้าธีมชุดสีขาวอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาวหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าทาตาสีขาวได้ไหมคะไม่รอดนะคะวันนี้เราใช้คอนซีลเลอร์ของ BK นะคะที่ใครบอกว่ามีปัญหาเรื่องสิวเรื่องรอยแผลเป็นนั่นโน่นนี่แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากให้เป็นสิวเนี่ยเราใช้คอนซีลเลอร์ของ BK ตัวนี้ได้นี่ตัวนี้คือลดนะคะอ่ะแต้มแต้มแต้มไปค่ะอ่ะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าในกรณีที่ชุดขาวเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าพอแล้วเถอะค่ะคุณพี่แต่งหน้าโทนน้ำตาลเนี่ยดีที่สุดค่ะแต่งจนหน้าจะไม่เหลือนมนุษย์อยู่แล้วนะคะหน้าแต่งหน้าแบบศพค่ะศพเป็นอย่างไรคะ MadamPam อ๋อ ขาวซิดชิบหายเลยนะคะอ่ะเราใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นสีแบบว่าไม่ต้องสว่างมากนะคะที่สีใกล้เคียงกับผิวนิดนึงอ่ะกดกดกดไปค่ะมาดามแพมคะที่ทาบนหน้าเนี่ยขาวกว่าหน้าอีกนะคะได้แค่นี้แหละ นะคะรองพื้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเวลาปกปิดแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยบางทีนี่ เห็นแต่เสื้อลอยได้ตาพังไหมพังค่ะพักก่อนนะคะเอาพับกดกดกดไปอย่างนี้แล้ว shading เนี่ยสำคัญมากนะคะสำหรับคลิปนี้ลงผิวค่ะถ้าเกิดมีแป้งอยู่บนหน้าเนี่ยยังไงมันก็สว่างอยู่แล้วนะคะไม่ต้องแบบว่าใส่ให้มันสว่างวาบมากเกินไปนะคะกอดไปค่ะเดี๋ยวเขาคิดว่าแบบน้องคะเป็นผีหรือเปล่า <laughs> ว่าผีอะไรใส่เสื้อสีขาวงี้แหละแล้ววันนี้นะคะเราใช้แป้งเนื้อ matte นะคะ Every Matte UV Protection อันนี้ของแบรนด์อะไรคะแบรนด์เวอรีน่านะคะเราทาไปนะคะเราชอบที่ว่าแป้งที่แบบว่ามีความผลิตภัณฑ์ที่หนานิดนึงนะคะถึงจะเป็นแป้งฝุ่นแต่ว่าปกปิดได้อะไรอย่างนี้ไงfeel เหมือนแบบกึ่งงานผิวแต่ทาหนาขนาดนี้นี่ไม่ผิวแล้วนะคะมาดามแพมขาผิวอะไรคะอ๋อผิวคางคกอย่างมาดามแพมอะค่ะก็ต้องทาแน่นนิดหนึ่งนะคะเอาแต้มไปให้ทั่วใบหน้าค่ะเอาจนกว่ายางมันจะออกอะค่ะเพราะอะไรคะบางทีเนี่ยหน้าเหนียวเนี่ยดูไร้ยางอายนะคะ <laughs> ทาไปเลยค่ะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเอง การทาอย่างนี้นะคะเหมาะสำหรับคนผิวมันถ้าเกิดว่าผิวมันเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยก็จะมันเป็นพิเศษนะคะและพอเวลาใช้แป้งที่เป็นแป้งแข็งเนี่ยมันจะแครกใช่ไหมพอแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งฝุ่นเนี่ยมันจะคอยซับความมันบนใบหน้าได้ค่ะ shading มันสำคัญถูกไหมดังนั้นเนี่ยแปรงก็สำคัญเช่นเดียวกันกับแปรงขนไม้ช้างแมมมอส6ชิ้น900 บาทที่มาดามแพมขายบางคนก็บอกว่าทำไมใช้แต่ของเดิมๆแบบเดิมๆโถเวลาเขาซื้อมาแล้วแล้วเขาใช้ไม่เป็นเนี่ยไม่ได้เหมือนหล่อนนี่จ๊ะเก่งมากพลิกแพลงนั่นโน่นนี่สารพัดสารเพดูแล้วกันนะคะบางทีเนี่ยแพมพยายามทำให้เป็นขั้นตอนเดิมๆเพราะว่าอะไรคนที่แต่งหน้าไม่เป็นเนี่ยเขาจะได้แต่งหน้าได้แต่งได้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะคะก็คือพื้นฐานเนี่ยเดิมๆทั้งหมดทั้งสิ้นเลยและถ้าใครนะคะอยากเรียนแต่งหน้ากับมาดามแพมบอกไว้เลยนะขนาดนี้เนี่ยเปิดสอนเรียบร้อยแล้วนะคะวันที่26 กันยายนนี้นะคะตรงกับวันเสาร์ซึ่งวันอาทิตย์ถามว่าทำไมไม่จัดคะอาจารย์ฟุกจัดนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากมาเนี่ยก็มาได้เลยสำหรับใครที่แก้มบวมแก้มป่องแล้ว shading ไม่ได้ใช่ไหมคะใช้แบบเป็นฝุ่นจะหมดและใช้ครั้งเดียวแล้วก็โยนทิ้งเลยนะคะอันนี้ของร้านโมชิโมชินะคะอดูดปากค่ะ อย่างนี้นะคะดูนะคะแต่ถ้าใครไม่ว่างมาเรียนเนี่ยไม่ต้องมาเรียนก็ได้เพราะอะไรเราสอนแต่งหน้าอย่างนี้แทบทุกวันนะคะกลับไปดูคลิปเก่าๆกันบ้างก็ได้อยากรู้เกี่ยวกับว่าเรื่องอะไรเนี่ยแต่งหน้าปิดหลุมสิวแต่งหน้าหนีตามผู้ชายแต่งหน้ารับปริญญาแต่งไปเลยค่ะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะบางคนเนี่ยดูเนี่ยไม่ได้ดูเพื่ออะไรหรอกดูมาดามแบบเพราะอะไร <laughs> มาดามแพมเป็นโรค <laughs> แต้มไปค่ะนี่แกนจมูกอย่างนี้แล้วเรามาบอก trick ง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใครที่ shading ดั้งไม่เป็นนี่เอานิ้ววางอย่างนี้แล้วใช้อย่างนี้นะคะเราก็จะใช้แปรงเดิมๆของเดิมๆสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ใช้เป็นนะคะถ้าใครยังมีอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อนะคะแค่มาดูมาดามแพมมาดามแพมก็ดีใจแล้วขอบคุณนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยใครที่แบบว่ามีปัญหาอะไรนั่นนู่นนี่สารพัดสารเพใต้ตาดำใต้ตาหมองคล้ำนะคะกรุณานะคะใช้แป้งแข็งหรือแป้งฝุ่นก็ได้แตะไปที่ใต้ตาเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยความมันใต้ตาเนี่ยมันทำให้ตาเลอะเทอะพอตาเลอะเทอะบอกว่าเครื่องสำอางไม่ดีเปล่าหรอกค่ะมึงแต่งหน้าไม่สวย <laughs> นะคะแต้มไปค่ะตรงคางแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องร่องแก้มเนี่ยก็แต้มไปตรงนี้ด้วยนะคะแต่วิธีที่แก้ที่ดีที่สุดคืออะไรคะหาหมอค่ะไปเติมฟิลเลอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันช่วยได้ในการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณแบบว่าเฮ้ยสวยแล้วก็มั่นใจขึ้นนะคะไม่ต้อง anti ค่ะศัลยกรรมค่ะเราไม่ได้ทำศัลยกรรมค่ะเพราะอะไรหมอทำให้ <laughs> ไม่ได้ทำเองบางทีนี่หัวคิ้วนี่ทื่อเป็นสากกระเบือเลยนะคะผู้ชายไม่กล้าเข้าใกล้เพราะอะไรคะกลัวคิ้วทิ่มหน้า <laughs> นะคะก็แนะนำว่าให้ใช้พู่กันเนี่ยแต้มกับอายแชโดว์ฝุ่นอันนี้ซื้อมาอันละ100เองนะสมัยก่อนเนี่ยยังเหลืออยู่เลยเนี่ยใช้อันนี้นะแต่งหน้าเนี่ยอันนี้นี่บอกไว้เลยนะหาตังค์ได้หลายหมื่นแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องสำอางตลาดนัดก็จริงแต่ว่าเอ้ยสีมันสวยนะคะอ่ะแต้มไปค่ะบริเวณหัวคิ้วด้วยพู่กันหัวตัดก่อนแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้อ่ะแล้วหลายคนบอกว่าไม่ได้มาเรียนแต่งหน้ากับมาดามแพมทำยังไงคะก็นี่แหละค่ะดูได้ทุกวันนะคะในช่อง YouTube และก็ช่อง Facebook มาดามแพมค่ะ search ได้เลยค่ะมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ search แล้วก็เข้ามาหานะคะอย่ารอให้แบบว่า Facebook มันเสิร์ฟนะคะเพราะว่าถ้า Facebook เสิร์ฟเนี่ยโอ้ยรอนานค่ะดังนั้นเนี่ยแพมเนี่ยอยากจะให้ช่องโตเองโดยที่ว่าคนน่ะรักแพมเองไม่ได้หมายความว่าเขาเรียกว่าอะไรต้องซื้อโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ anti นะ <laughs> เรื่องของเรื่อง <laughs> ตังไม่เหลือ <laughs> ไม่มีปัญญาซื้อไปซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้าทุกวันนะคะตอนนี้เนี่ยถามว่ามาดามแพมคะเอาเครื่องสำอางอะไรไหมคะตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ขอรับแล้วนะคะเพราะอะไรคะมีเยอะใช้ยันลูกบวชก็ยังไม่หมดนะคะนี่เราใช้เป็นฝุ่นนะคะปัดปัดไปอย่างนี้แล้วเครื่องสำอางราคาถูกเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ตรงไหนคะมันเป็นฝุ่นเยอะนะคะนี่เห็นไหมมันก็จะดูสกปรกสกปรกนี้ เป่าทิ้งค่ะ ค่อยๆนะคะนี่ปาดไปอย่างนี้นะนี่ปาดอย่างนี้นะไม่ใช่แบบ ตำจ้ำตำเนี่ยมันเป็นฝุ่นแล้วเธอไม่ดีค่ะบางทีเนี่ยสอนแต่งหน้าอยู่โอ้ แต่งหน้าหรือมึงตำต้มตำเนี่ยทิ้งกระทงกระทงอย่างนี้เครื่องสำอางเป็นรูๆเลยนะคะหลายคนไม่รู้นะคะดังนั้นก็เรียนรู้กันนิดนึงแล้วเครื่องสำอางเราเนี่ยก็จะได้ใช้แล้วก็ประหยัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็เครื่องสำอางไม่แตกนะคะบางทีเนี่ยบอกก็หนูไม่ถนัดนี่คะอ๋อเรื่องของมึงค่ะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะคะเราค่อยใช้ดินสอเนี่ยเขียนคิ้วเพราะว่าอะไรคะบางทีเนี่ยเขียนกับดินสอเลยเนี่ยมันจะทื่อเป็นสากกระเบือนะคะบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้แปรงเนี่ยในการหวีเลยอะแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยหวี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 นิดนึงนะคะทำให้แบบว่าเอ้ยขนคิ้วมันฟุ้งๆมันจะได้ไม่เกาะเป็นก้อนแต่ถามว่าถ้าใช้ดินสอเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะดูแข็งๆถูกปะแล้วถ้าใครหัวคิ้วฟุ้งๆนะคะอยากได้อย่างนี้ก็คือใช้พู่กันที่เป็นหัวกลมๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ขยี้ก็คือแปรงไร้ดั้งที่อยู่ในเซ็ต6ชิ้น900 บาทของมาดามแพมนั่นเองขายของหนักมาก <laughs> เพราะอะไรคนที่ซื้อไปแล้วจะได้ใช้เป็นอันเนี่ยขยี้อย่างนี้นะคะหลายคนเนี่ยซื้อไปหลายชุดมากเลยถามว่าซื้อทำไมตั้งหลายชุดก็คุณพี่อ๋อเอาไปบูชา <laughs> แต่งหน้าเป็นไหม <laughs> เราใช้ตอนนี้นะคะ แต้มไปค่ะที่ใต้โคนคิ้วให้ดูคิ้วคมมากยิ่งขึ้นมันจะได้ดูแบบว่าเอ้ยเขียนคิ้วง่ายแล้วก็ไม่ทื่อเป็นสักกระเบือนะคะดังนั้นแปรงและฝุ่นปัดคิ้วสำคัญมากค่ะทำให้คิ้วเราเนี่ยสวยแล้วก็เป๊ะได้นะคะหลายครั้งเนี่ยแพมก็ใช้แบบว่าทริคนี้แหละในการแต่งหน้าสำหรับหลายๆคนนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยหน้าเหี่ยวนะคะมีปัญหาแต้มไม่ติดก็ใช้พู่กันเนี่ยแหละค่ะง่ายสุดนะคะ แต้มไปก่อนค่ะเพราะอะไรคะดึงเหงื่อออกเดี๋ยวก็อ่อนเอง <laughs> และถ้าใครนะคะรู้สึกว่าหน้าเราดุเพราะคิ้วนะคะ1กันคิ้วค่ะช่วยทำให้คิ้วเราเนี่ยดูไม่รกไม่ดำจนเกินงามและถ้าใครคิ้วดำมากนี่เลยค่ะมาคาร่าคิ้วค่ะปรับสีคิ้วให้แบบว่าดู soft นิดนึงเพราะบางทีเนี่ยใส่ชุดสีขาวถ่ายรูปมาหน้าโหดมากค่ะแม่เพราะอะไรคะ คิ้วสีดำค่ะหนูกลัวไม่เด่นค่ะบางทีเนี่ยใส่ชุดขาวไปแล้วก็กลัวมิดคิ้วไม่เด่นนะคะทาสีดำค่ะถามรอดไหม บางทีเราก็ไม่ได้หน้าสวยเหมือนนัทนิสามณีไม่ได้สวยเหมือนกับน้องบาร์ตี้หรือว่าทุนมาเยอะเหมือนกับว่าบล็อกเกอร์คนอื่นๆนะคะต้องดูเช็คหนังหน้ามาดามแพมด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยขนาดโบท็อกร้อยไหมแล้ว ยังได้แค่นี้ดังนั้นนะคะทำใจค่ะ มีตัวช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะตาเราจะได้ไม่บวมเราต้องใช้อะไรคะเราใช้ base ทาตาไปก่อนนะคะก็คือลิปสติก matte ของเอลิสที่มาดามแพมเนี่ยแนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวถามหน่อยเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่ามาดามแพมเป็นกระเทยเฮ้ยโป๊ะขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอคะน้องๆบางคนถามว่ามาดามแพมคะเมื่อไหร่มาดามแพมจะมีลูกคะพี่ใช้งานได้อย่างเดียวนะคะอวัยวะเพศของพี่ใช้งานได้อย่างเดียวค่ะแต่ไม่สามารถผลิตลูกได้ค่ะเพราะอะไรคะคุณวิทย์เป็นหมันเหรอคะไม่ใช่พี่แพมเป็นกระเทยนะคะเป็นตุ๊ดนะคะคุณขาดีใจนะที่หลายๆคนรับแพมได้หลายคนถามว่าแล้วทำไมพี่วิทย์เขาถึงไม่ไปคบคนอื่นที่แบบว่ามีลูกได้เอาตรงๆนะคะความรักของแพมกับคุณวิทย์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีลูกก็ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราอยู่กับใครแล้วมีความสุขเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคมากๆนะคะการที่เราเป็นครอบครัวเนี่ยเรามีหมามีแมวหรือว่ามีพ่อแม่เนี่ยที่เราต้องดูแลเนี่ยแค่นี้ก็เป็นครอบครัวแล้วนะคะต้องเข้าใจนิดนึงนะคะลูกแล้วน้องก็ถามว่าพี่แพมคะแล้วหนูจะทำยังไงดีล่ะคะมีชอบมีเพื่อนนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะมาแย่งผัวค่ะหนูจะทำยังไงดีคะก่อนอื่นนะคะเราต้องมองไปให้ไกลค่ะถ้าผัวเราไม่ยุ่งเนี่ยอันนั้นเนี่ยเราให้อภัยนะคะแต่คนที่อยากได้ผัวเราเนี่ยมันก็คันไปเรื่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อและหลังจากนั้นนะคะก็ใช้อายแชโดว์ฝุ่นที่ราคาเบาๆเนี่ยราคาที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแดงๆนะคะทาทับไปที่เปลือกตาค่ะแล้วก็ขยี้ไปให้ฟูให้ทั่วถ้าเกิดว่าในกรณีมีเพื่อนที่ร่วมงานเนี่ยมาอ่อยผัวทำไงล่ะคะมาดามแพมมีวิธีจัดการยังไงคะเอาตรงๆนะถ้าคนมันจะเอายังไงมันก็เอาเรื่องของเรื่องเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าตบมือข้างเดียวไหมดังไหมไม่ดังค่ะแม้ถ้าอีนั่นเอาหัวโขกข้างฝาเลือดไหลคาอาบเนี่ยถ้าเขาแค่ได้ยินถ้าไม่มีใจก็คือไม่มีใจแต่ถ้าคนมันคันมันก็ไปนะคะมันไม่ได้อยู่ที่การสอนของพ่อแม่แต่ว่ามันอยู่ในจิตสำนึกของแต่ละคนนะคะถามว่าแพมเนี่ยเคยไหมแพมก็ยังเคยโดนปาดเลยนะเอาตรงๆนะกระเทยเพื่อนที่สนิทสนิทเนี่ยแหละไม่เชิงว่าสนิทหรอกเข้ามาขอคำปรึกษานะคะพอไปร่วมงานอย่างเงี้ยถามว่านางสวยไหมสวยตัวเล็กสมหญิงเป็นชะนีขาวๆหมวยๆเลยนะคะแต่ถามว่าจะแย่งได้ไหม คือจริงๆอ่ะเราสังเกตได้นะคะว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องการอะไรความคันไม่เคยปานีใครนะคะอ่ะเรามาใช้สีน้ำตาลที่ปัดคิ้วเนี่ยค่ะทาทับไปว่าเราไม่ทาตาให้ดำมากนะคะวันนี้อ่ะทาถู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 ไปตาจะได้แบบดูมีมิตินิดนึงแล้วเราก็มาเล่าต่อคือเราเห็นปฏิกิริยาก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราสังเกตก็คือว่าเราไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไรไงนี่ก็แบบว่าพอเราไปถ่ายทอดสดงานแล้วก็เจอนางพอเจอนางเสร็จปุ๊บนางก็จะชอบมาปาดผัวเราชอบทำแบบว่ามาแบบเปิดนมเปิดนมเปิดนั่นเปิดนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เงียบๆไว้ไงดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถ้าผัวเราไม่เล่นด้วยเนี่ยโอเคจบผ่านนะคะตบมือข้างเดียวไม่ดังแต่ถ้าผัวเราเล่นด้วยเนี่ย พักค่ะเลิกค่ะคนไม่รักยังไงก็ไม่รักนะคะคนนอกใจก็คือคนนอกใจจนมีอยู่วันหนึ่งคุณวิทย์มาบอกว่าเนี่ยมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่อยจังเลยอ่ะทำไมมาปาดผมบ่อยจังเลยมาปาดฉันบ่อยจนฉันรำคาญบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณวิทย์ไม่อยากได้นะ <laughs> แต่มันอยู่ในจิตสำนึกนะคะถามสวยไหมสวยแต่ถามว่าถ้าคุณวิทย์ไม่ยุ่งด้วยเนี่ยแค่นี้มันก็โอเคนะคะแพมไม่โกรธเลยนะคะเพราะอะไรคะหมาเห่าถ้าเราไม่กัดตอบเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะแต้มไปค่ะดูนะคะตอนนี้เนี่ยตาเราเนี่ยดูกลมสวยขึ้นไหมอ่ะใช้สีน้ำตาลที่เข้มกว่าอีกหนึ่งระดับนะคะแต้มบริเวณหางตาอ่ะดูแล้วใช้อันเล็กๆเนี่ยแต้มสีเข้มๆเนี่ยแต้มไปแค่2สีค่ะสวยเลยนะคะแค่นี้พอแล้วนี่เงาเงาอย่างนี้MadamPam คะชุดสีขาวนะคะมีตาตรงไหนที่เป็นสีขาวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะขอสาดนี่ก่อนนะคะและต่อจากนั้นนะคะเราใช้อายไลเนอร์ค่ะเขียนอายไลเนอร์ให้ดำๆไปเลยค่ะบริเวณขอบตานะคะถ้าเราอยากได้แบบ feel เกาหลีแล้วก็หางตายาวๆนิดนึงซึ่งลุคนี้เนี่ยแพมแต่งตอนนั้นเนี่ยไปงานร่วมงานแล้วก็หลายคนเนี่ยชอบก็เลยเราคิดว่าเราแต่งลุคนี้เนี่ยให้หลายๆคนดูดีกว่านะคะแต่พอมาเล่าเรื่องแล้วเนี่ยบางทีก็หมั่นเคี้ยวหมั่นไส้เนาะความคันไม่เคยปานีใครนะคะแม้แต่ผัวคนอื่นก็ไม่เว้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าความคันเนี่ยโอเคเราระงับได้ด้วยการ อาจจะให้กินยาแก้คันนะคะเซติซินหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราอาจจะเอาคาลาไมน์หรือซีมาโลชั่นช่วยได้นะคะใช้ภายนอกนะคะไม่ต้องแดกไปวันละ 2-3 ขวดมันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่น่าทำกันเนาะแย่งผัวคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าผัวเราไม่เล่นด้วยอ่ะโอเคผ่านไปแต่ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยมีคนมายั่วกระเทยอ่ะจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ว่าถ้าบางคนเนี่ยจะแบบว่า feel ว่าแย่งผัวคนอื่นได้เนี่ย proud ไงมั่นไงสวยไงเอาทีเดียวแล้วทิ้งเหรอถ้าเกิดว่าผัวเราไปยุ่งอ่ะเราจะไม่โอเลยเราก็จะเทผัวเลยนะคะเพราะอะไรคะหมายความว่าเขาไม่รักเราจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะอยู่กันมา 16-17 ปีแล้วเนาะเราก็ อย่าเลยค่ะมันบาปค่ะความสวยเนี่ยไปปีนต้นงิ้วเหรอคะรับบทนางปีนต้นงิ้วไม่เอาอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะดูสวยยังก็โอเคอ่ะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะเดี๋ยวเรามาทาหัวตาเป็นสีขาวๆวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งกันนิดนึงตาเราจะได้สวยๆนะคะเอาดัดขนตาก่อนนะคะแล้วบางคนบอกว่าMadamPam คะแต่ถ้าดัดขนตาก่อนเนี่ยดัดขนตาก่อนแล้วตาแหว่งขึ้นมาทำยังไงล่ะคะอายไลเนอร์แหว่งแนะนำค่ะดัดขนตาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเขียนอายไลเนอร์ก็ได้นะคะอยากจะตั้งชื่อให้น้องเขาจังเลยอ่ะสวยปาดผัวชาวบ้าน <laughs> แต่ปาดไม่สำเร็จไง <laughs> ก็เข้าใจนิดนึงแล้วปัดมาคาร่าอย่างนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะเรามาใส่ไฮไลท์ด้วยการใช้ไฮไลท์ที่แบบว่าเป็นสีสว่างเนี่ยแต้มบริเวณหัวตาจุดหนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้นิ้วนะคะแตะๆไปแพมรู้นะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบแพมในการแบบว่าอวดผงอวดผูกเพราะอะไรอวดผัวเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกแต่สิ่งที่แพมทำเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยคือการอวดผัวของแพมเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตแพมเพราะว่าแพมเองเนี่ยเป็นคนที่ภูมิใจในตัวคุณวิทย์และสิ่งที่แพมอวดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าผัวดีเนี่ยเราอวดเข้าไปเถอะค่ะมันเป็นกำลังใจสำหรับตัวเขาว่าอย่างน้อยๆเราก็รู้นะว่าผัวเราดีว่าเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เราก็พูดคุยกันเองก็ได้ไม่ต้องพูดออกสื่ออย่างนี้นะคะและหลังจากนั้นค่ะเรามาใช้นี่อายแชโดว์มาการองของ Beauty Buffet นะคะสีขาวๆเนี่ยแต้มไปบริเวณหัวตาค่ะอาจจะไม่ต้องแต้มหัวนมนะคะเพราะว่าอะไรคะเสื้อบังมองไม่เห็นค่ะ <laughs> แต้มไปอย่างนี้แล้วก็จิ้มไปแล้วก็ปัดไปนะคะแค่หัวตาพอนะคะนี่อย่างนี้แต่สิ่งที่แพมเนี่ยอยากจะบอกก็คือว่าคุณวิทย์คะถ้าคุณวิทย์ฟังอยู่นะคะคือเวลาคุณตัดคลิปเนี่ยแพมอยากจะบอกว่าสิ่งที่แพมอวดจนทุกคนเกลียดเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจ มอไซค์มาจังเลย มอไซค์ไปแล้วนะคะเราก็จะอวดผัวต่อคือเราจะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจหลายคนบอกว่าแพมเนี่ยไม่มีชีวิตที่ดีอย่างอื่นเลยใช่ค่ะแพมไม่มีชีวิตที่ดีอย่างอื่นนอกจากแฟนคลับและก็ผัวดังนั้นสิ่งที่แพมภาคภูมิใจเนี่ยแพมก็อยากจะพูดให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีมันทำให้คุณวิทย์เนี่ยภูมิใจในตัวแพมแล้วก็รักแพมมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ได้คิดไปเองนะคะดีเราใช้กากเพชรนะคะสีขาวค่ะแต้มไปบริเวณหัวตาด้วยจะได้แบบว่าเงาเงาวิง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 นะคะดูอย่างนี้แล้วปุ๊บเราเคยเจอแบบว่าเคสที่แบบว่าใส่อีกค่าขาวอีกค่าขาวอีกค่าจนหน้าซีดเป็นผีเลยนะคะไม่เอาค่ะพักก่อนนะคะเอาแต้มแต้มไปอย่างนี้เราใช้นิ้วแตะๆไปนะคะตาจะได้ดูสว่างแค่นี้พอแล้วดูเป็นไฟ ดูเป็นไฟรถจี๊ปเบาๆนะคะไม่ได้เป็นลิงนะคะเอาแต้มไปอย่างนี้แล้วเราก็จะบอกว่าคุณวิทย์คะแพมมาภูมิใจที่แบบว่าคุณวิทย์เนี่ยคอยดูแลซื้อข้าวซื้อน้ำให้ดูแลพาเข้าบ้านนั่นนู่นนี่เพราะว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้ใจกว้างอย่างคุณวิทย์เนี่ยแพมก็เลยอยากจะบอกว่าแพมเนี่ยภูมิใจในตัวผัวของแพมเพราะว่าผัวดีเราก็ต้องอวดนะคะแต่ผัวหน้าตาเหี้ยแต่นิสัยดีเราก็อวดได้นะคะแล้วคุณวิทย์เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหล่อขั้นเทพอะไรขนาดนั้นแต่แค่ว่าแบบมีกระเทยอยากได้กันเยอะอะไรอย่างนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่ทุกคนมีให้มาดามแพมนะคะส่วนใครที่กำลังทำพฤติกรรมอยากแย่งผัวมาดามแพมเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถ้าเกิดว่าผัวไม่เล่นด้วยเนี่ยไม่ว่านะคะแต่ถ้าผัวเล่นด้วยเนี่ยโอเคพี่จะยอมหลีกทางนะคะโอเคนะคะรู้เรื่องนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เล่นด้วย <laughs> อย่าพยายามค่ะลูกพักก่อน <laughs> แม่อยู่ตรงนี้มานานแล้วผัวก็น่าจะภูมิใจในตัวแม่นะจ๊ะ <laughs> และสำหรับวันนี้นะคะใครที่ถามว่าปัดแก้มตัวนี้เนี่ยของ MAC ดีไหมนะคะเราจะมาใช้สี Cheer Up กันในวันนี้นะคะเราจะบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยถามว่าชอบไหมชอบมากเพราะว่าอะไรเป็นเนื้อครีมเป็น blush on เนื้อครีมนะคะถามต้องใช้พู่กันไหมไม่ต้องใช้ค่ะเพราะอะไรคะใช้นิ้วก็ได้นะคะแต่ถามถือไว้ทำไมอ๋อพอดีซื้อมาแล้วมีอยู่แล้วก็เอามาถือไว้เกะๆกะๆนิดนึง <laughs> นะคะอันนี้สี Cheer Up เนี่ยดูเนียนค่ะอุ้ยใครมานะคะถั่วดำมานะคะเอาแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะถามว่าถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแพมมีวิธีจัดการยังไงแพมไม่จัดการยังไงคะถ้าผัวไม่เล่นด้วยคือจบเพราะว่าแพมกับคุณวิทย์เนี่ยอยู่กันด้วยกัน24ชั่วโมงเฟซบุ๊กมือถือไม่มีการปกปิดซึ่งกันและกันนะคะขอบอกไว้เลยอ่ะแต่ตัวนี้เนี่ยถามว่าติดดีไหมดีค่ะถ้าเกิดว่าผู้หญิงสวยเนี่ยถามว่าดีไหมดีค่ะผู้ชายจะรู้สึกดีแค่ข้ามคืนค่ะแต่ผู้หญิงดีๆเนี่ยเขาจะรู้สึกข้ามคืนและข้ามปีแล้วก็ดีตลอดไปนะคะฝากไว้นิดนึงนะคะดังนั้นความรักอยากอยู่ให้ยืนดาวก็ต้องซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะคะที่อวดผัวอย่างเงี้ยไม่มีใครทำให้กูดีด้วยเท่าทุกวันนี้แหละแม่ผัวก็ดีทุกคนก็ดีนะคะดังนั้นเนี่ยแพมก็จะรักษาคุณวิทย์ไว้อย่างดีเยี่ยมถ้าเกิดว่าเขาไม่ประพฤติตัวแย่เราก็จะแบบว่าเฮ้ยไปหาเรื่องเขาทำไมนะคะแต่ถามว่าน้องที่พยายามอยู่ก็ถ้าเกิดไม่รักความพยายามก็เรื่องของมึงแล้วกันแต่ถ้าผัวกูเล่นด้วยค่อยว่ากันนะคะ <laughs> เราระหว่างรอขนตาแห้งนะคะเราก็จะติดขนตาก็ได้หรือไม่ติดก็ได้แต่ถามว่าในการแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำให้ดูหวานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรถ้าเราดูหวานมากยิ่งขึ้นใส่ชุดขาวเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะคะเราใช้ลิปสติกค่ะเบอร์08นะคะของเอลิสที่ MadamPam เนี่ยใช้อยู่นะคะตัวนี้เนี่ยชอบเพราะว่าสีมันสวยเราใช้สีนูดๆนะคะน้ำตาลส้มๆแต่งหน้ายังไงให้ดูเป็นคนดีนะคะ แต่ไปอย่างนี้สรรเสริญผัวต่อ <laughs> ไม่เรื่องของเรื่องคือที่เรารักคุณวิทย์แล้วก็รักษาคุณวิทย์ได้อย่างดีแล้วเราก็ภูมิใจในตัวคุณวิทย์ก็คือว่าจะมีผู้ชายคนไหนบ้างไหมที่แบบว่าไม่หลับไม่นอนตัดงานให้เราทุกวันแต่มันเล่นเกมก่อนแล้วค่อยตัดนะคะ <laughs> แต่เขาไม่เคยบกพร่องเรื่องที่ว่าพาแพมไปทำงานเลยเพราะว่าอะไรการทำงานของแพมเนี่ยจะต้องออกไปตีหนึ่งตีสองเขาขับรถไปรับไปส่งแพมตั้งแต่ยังไม่มีรถทำไงคะ อีแพมอยู่บ้านลาดพร้าวค่ะเข้าไปลึกถึง500 เมตรนะคะในซอยอย่างนั้นน่ะมีรถซะที่ไหนล่ะไม่มีแต่คุณวิทย์ก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปรับแพมแล้วก็ออกมาทำงานแล้วนั่งรอแพมอะที่ป้ายรถเมล์อะตอนที่ไปแต่งหน้าเพราะว่าห้องมันเล็กมากนะคะจะให้คุณวิทย์เข้าไปก็ไม่ได้แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เราแบบว่าอยู่กับลูกค้าแบบเป็นส่วนตัวเหมือนส่งเมียไปขึ้นแขกเลยเนาะ <laughs> นะคะอ่ะ หวานหวานนิดนึงแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันสวยในชีวิตจริงนะคะบางทีเนี่ยคือแต่งหน้าแปลกๆไปเดินอยู่แฟชั่นไอแลนด์เนี่ยสงสารคนดูนะคะก็เราภูมิใจขอนิดนึงค่ะว่าถ้าใครเนี่ยมีผู้ชายดีๆแล้วก็ดูแลคุณได้ดูแลครอบครัวคุณได้นะคะไม่ขาดตกบกพร่องเนี่ยรักษาไว้เถอะค่ะอวดผัวบ้างอะไรบ้างนะคะอวดไปเลยค่ะติดขนตานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราใช้ขนตาชิชินะคะปลุกความเป็นหรีโดยตัวคุณด้วยขนตาชิชินะคะ <laughs> ขนขโมยค่ะเป็นขนขโมยลูกหมิงแท้นะคะติดไปก่อนค่ะเพราะอะไรคะนี่ดูหวานไหมติดขนตาก็ได้ก็หวานดีแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ติดก็ไม่เป็นไรค่ะก็เรื่องของมึงเอาแบบที่ชอบที่ชอบ นะคะไม่เป็นไรค่ะติดไปก่อนค่ะ ดูอย่างนี้เพราะว่าแพมเป็นคนที่ชอบติดขนตาปลอมนะคะดังนั้นเนี่ยใส่ชุดสีขาวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทาตาสีขาวนะคะไม่รอดค่ะดูสิคะดูดีไหมดูดีใครบอกมึงกูบอกเองนะคะแต่งเองสวยเองชมเองนะคะเราจะมีความสุขค่ะบางทีเนี่ยถ้ากลัวแบบว่าเฮ้ยกลัวคนอื่นทักก็แต่งหน้าเสร็จนอนอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนนะคะ <laughs> นะคะดู เลิศ และหลังจากนั้นนะคะเราใช้ไฮไลท์ที่เป็นแบบว่าโทนชมพูชมพูนิดนึงนะคะปัดไปที่โหนกแก้มเบาๆเพื่อที่ว่าให้หน้าเราเนี่ยดูใสแล้วก็ดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะแค่นี้เนี่ยเราก็จะดูสวยนะคะแล้วก็จะดูหวานกว่าปกตินิดนึงนะคะและที่สำคัญขาดไม่ได้ความหวานของเราต้องหัวเถิกไม่ได้ดังนั้นนะคะนี่เลยค่ะ hair shadow ค่ะ1ชิ้น300 บาทแต้มไปเลยค่ะทาถูทาถูยิ่งกว่ายาหม่องตาถ้วยทองนะคะแต้มไปค่ะดูผมเราก็ที่แบบว่ามีปัญหาบกพร่องนั่นนู่นนี่เนี่ยมันก็จะช่วยได้นะคะทำให้เราแบบว่าโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะและใช้เนี่ยบางคนเนี่ยถามว่าจะต้องจำเป็นไหมคะจะต้องสระผมทุกวันค่ะถ้ารักสกปรกเหมือนมาดามแพมเนี่ย3วันนะก็ค่อยสระทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าสระก็ออกค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ล้างหน้าอย่างเงี้ยก็เช็ดไปถึงหน้าผากไปด้วยนะคะก็นั่นคือการทำความสะอาดนะคะโอเคนี่แต้มไปเลยค่ะมาดามแพมคะแล้วมันกันน้ำได้ไหมคะกันน้ำค่ะอุ้ยมาดามแพมคะแล้วจะล้างออกเหรอคะถ้ากลัวล้างไม่ออกก็ไม่ต้องแต่งนะคะ <laughs> ต้องใช้อะไรล้างคะโอ้ทินเนอร์มันค่ะน้องขาน้ำเปล่านะคะสบู่ก็ออกแล้วนะคะโอเคแค่นี้เราก็สวยมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่อยากได้ก็สั่งซื้อกันมาได้นะคะทาง inbox Facebook ค่ะดู สวยแล้วจ้ะ เอาละค่ะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับลุคของชุดสีขาวในวันนี้นะคะปลุกความสวยในตัวคุณด้วยการดูมาดามแพมนะคะถ้าใครยังไม่มีผัวก็ดูไปเลยค่ะจนกว่าจะมีผัวนะคะถ้าใครมีผัวแล้วผัวก็จะรักผัวก็จะหลงนะคะดูมาดามแพมวนต่อไปเรื่อยๆค่ะฝากไว้นิดนึงค่ะถ้าใครอยากเรียนแต่งหน้ากับมาดามแพม26 กันยายนนี้เจอกันได้ที่สิงหับนะคะสิงหับพันทิพย์ประตูน้ำนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกก็ดูมาดามแพมจนกว่าจะสวยนะคะเพราะอะไรคะมาดามแพมมาแต่งหน้าออนไลน์ให้คุณดูถึงบ้านทุกวันค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะชุดขาวไม่จำเป็นต้องตาขาวๆเวอร์เยอะไปนะคะก็แค่นี้ก็สวยได้กับชุดขาวแล้วค่ะหวานด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ติดต่อนะคะทาง inbox เท่านั้นนะคะที่แฟนเพจมาดามแพมค่ะ